สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ คลิปนี้พี่อ้อยจะทำสั้นๆเนาะ ก็ มาพักผ่อนนะคะ แต่ว่าห้องพักเขาไม่ว่างเนาะเราจะจอง2 คืน แต่เขาว่างแค่คืนเดียว นะคะ ตัดสินใจมาที่จริงแล้วกะว่าถ้า มันน้อยเกินไป1 คืนอ่ะเราเหมือนกับเราขับรถมาแล้ว พอเราค้างปุ๊บ พอรุ่งขึ้น ทานอาหารเช้าเสร็จเที่ยวเตรียมตัวกลับ คือมันน้อยเกินไปเนาะก็พี่อ้อยก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่งั้นก็เรายังไม่ไปดีกว่า แต่ หลานนะคะ น้องซีก็ไม่ยอม น้องซีจะไปน้องซีจะไปอะไรประมาณนี้เนาะเราก็เลยเออไปก็ไปก็ตัดสินใจว่า รีบหาที่พัก เพราะจริงๆแล้วอ่ะ มาคิดว่าจะมาเที่ยวอ่ะ ก็ตอนบ่าย 2 โมงของ วันเสาร์แล้วนะคะบ่าย 2 โมงของวันศุกร์ คือซึ่งมันไม่ทันเนาะเราจะหาที่ตรงไหนที่เป็นที่พักอ่ะมันยาก เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาหยุด3 วันใช่ไหมคะ คือจันทร์ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ที่พักทุกที่เต็มหมด น้องซีครั้งแรกร้องแบบอยากไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ใจพี่อ้อยก็ชอบ เราก็อยากไปแบบนั้นเนาะเราก็อยากไปเขาใหญ่แล้วก็เออเออหาหาหาที่พัก ปรากฏว่า นั่งหากัน3 คนแม่ลูก4 คนเนาะทั้งแม่น้องซีด้วยช่วยกันหาที่พัก ปรากฏว่าหาไม่ได้ไม่มีนะคะ เขาใหญ่ไม่มีที่พักเลยนะคะ ไม่ว่างถึงว่างนะมันก็ไม่โอเคเนาะที่พักไม่โอเคถ้าพอไม่โอเคอย่างเงี้ย แม่น้องซีก็บอกไม่เอาแล้วแม่เพราะว่าถ้าที่พักมันไม่โอเคเราไปแล้วเหมือนเราไม่สบายตัวเราก็ไม่อยากไปเนาะ ก็ล้มเลิกไป จนกระทั่งเย็นก็น้องซีก็อีกว่าไม่หาที่พักเหรอไม่ไปเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มหากันใหม่อีก เพราะอะไรอ้าวหลานอยากมามาก็มาวันเดียวก็วันเดียวเนาะ ก็เริ่มหาที่พักใหม่แต่เบนเข็มจากเขาใหญ่มาเป็นพัทยา ก็ มาหาได้ที่ตรงนี้นะคะ ที่พี่อ้อยมาพักตรงนี้เนาะก็คือถูกใจนะคะ ถูกใจ ที่พักโอเคเลยนะคะ ห้องสะอาดกว้างนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำในห้องเนาะ ที่พี่อ้อยลงคลิปไปนะคะ มีสระว่ายน้ำในห้อง เมื่อกี้เพิ่งไปทานอาหารเช้ามา อาหารเช้าเขาก็โอเคนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย คนพักเขาเยอะเนาะเขาก็เลยแบบว่าเขาก็จัดเป็นแบบมาบุฟเฟ่ต์เนาะเราก็ไปตักตักเอาเราอยากจะทานอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยก็ไปสั่งเขาเอาอะไรแบบนั้นอ่ะก็ได้อยู่ได้อยู่ แต่ถ้าถามถึงเรื่องราคาเรื่องอะไรนะคะ เราคิดว่าเอาความ ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขดีกว่าเนาะเพราะว่าอย่างหลานก็ชอบมากๆนะน้องซีก็ชอบ ก็ ครั้งแรกตอนเช้าก็กะว่าจะไป ดูโลมา แต่แล้วเขาเปลี่ยนใจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอกลับห้องแค่เอาถามว่าจะเล่นน้ำเหรอไม่เล่นอ่ะแค่ไปแตะแตะเขาว่าเงี้ยแค่ไปแตะแตะ ตอนนี้กลับเข้าห้องนะเมื่อกี้โทรไปเนาะไม่รับสายก็แสดงว่าลงน้ำกันแล้วเนาะพี่อ้อยก็มาเก็บข้าวของนะคะมาเก็บ พวกเสื้อผ้าเนาะเก็บเสื้อผ้าเตรียมกระเป๋าว่าเดี๋ยวก็จะขนจากที่ห้องนี้ไปห้องน้องสีแล้วก็ พอได้เวลาเราก็จะเรียกรถมารับออกไปทีเดียวเนาะไม่ต้องมาแวะตรงนู้นตรงนี้หลายๆเที่ยว ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่อ้อยก็จะบอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะกลับ กรุงเทพเนาะน่าจะถึงกรุงเทพมืดๆนะคะมืดๆเพราะว่าเดี๋ยวน้องซีจะต้องไปที่ฟาร์มแกะพัทยานะคะคือเขาชอบไปที่นั่นเนาะเขาชอบไปขี่ม้า ม้าที่เขาขี่เนี่ยก็เป็นม้าแคะนะคะม้าแคะม้าตัวเล็กๆเนาะ เขาชอบมากๆเลยม้าตัวนั้นนะชื่อว่ากาแฟเขาก็แบบ เวลาเขาเล่นอะไรอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเขาจะบอก กาแฟอย่างนั้นกาแฟอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาจะนึกถึงกาแฟอยู่ตลอดเวลาเราก็โอเคเป็นความสุขของหลานนะคะ เข้าไปอ่ะทุกอย่างนะคะเวลาไปขี่กาแฟเที่ยวหนึ่งเนี่ยก็100 บาทเนาะน้องซีอ่ะขี่อย่างน้อยๆต้องมี10เที่ยว แล้วก็ถ้าคนเยอะๆมากๆก็จะได้จริงๆก็ 7-8 เที่ยวนะคะไม่ถึง10ก็จะได้ 7-8 ก็แล้วแต่ความเขาอยากอยู่นานไม่อยู่นานเขาอยากขี่นานก็แล้วแต่หลานเพราะว่าเราไม่ได้มาบ่อยนะคะไม่ได้มาบ่อยไอ้ไม่ได้มาบ่อยของพี่อ้อยเนี่ยก็ประมาณ 4-5 เดือนครั้งหนึ่งเนาะ ก็คิดว่าเป็นความสุขของหลานก็โอเคค่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ารับชมคลิปพี่อ้อยเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พี่อ้อยใกล้จะ 7,000 แล้วอีกเหลืออีกไม่กี่คนเองนะคะเหลือน้องๆอีกไม่กี่คนเองที่จะเข้ามาติดตามคลิปพี่อ้อยนะคะก็พี่อ้อยก็จะครบ 7,000 แล้วก็พี่อ้อยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะรอไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ 8-9,000 ถึงหมื่นไปนะคะอยากได้มากๆนะคะยังไงพี่อ้อยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะน้องๆที่เข้ามาหาพี่อ้อยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าอาจจะกลับไปช้าหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่อ้อยทำ2ช่องเนาะอีกช่องนึงก็จะเป็นหลอนๆบายอ้อยนะคะก็เข้าไปติดตามช่องนั้นได้นะคะพี่อ้อยก็จะกลับไปเหมือนกันเนาะถ้ามาหาพี่อ้อย2พี่อ้อยก็จะไปหา2อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ